สวัสดีค่ะ อีกภารกิจหนึ่งของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก ขอนแก่น คือการประเมินรับรองความรู้ความสามารถของผู้ประกอบอาชีพที่อาจเป็นอันตรายต่อสาธารณะ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และฉบับแก้ไขเพิ่มเติม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับท่านพรพจน์คงสงผู้อำนวยการกลุ่มงานประเมินและรับรองความรู้ความสามารถ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก ขอนแก่น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านผอ.คะ การประเมินรับรองความรู้ความสามารถมีที่มาที่ไปอย่างไรคะ
ครับต้องย้อนหลังกลับไปนะครับ เมื่อสมัยเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วนะครับ มีเกิดอุบัติภัยหรืออุบัติเหตุเกี่ยวกับทางด้านไฟฟ้าหรือไฟไหม้เนี่ยนะครับทำให้เกิดการสูญเสียนะครับเสียสูญเสียทั้งชีวิตนะครับสูญเสียทั้งทรัพย์สินนะครับซึ่งตรงนี้นะครับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับเลยเลยเห็นว่านะครับน่าจะประกาศออกมาเป็นพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับฉบับแก้ไขนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับซึ่งกำหนดว่านะครับตำแหน่งงานหรือลักษณะงานที่อาจเป็นอันตรายต่อสาธารณะนะครับหรือต้องใช้ผู้มีความรู้ความสามารถซึ่งต้องดำเนินการโดยผู้ได้หนังสือรับรองความรู้ความสามารถนะครับหรือภาษาชาวบ้านนะครับเรียกว่าใบเซอร์นะครับผม
ปัจจุบันนี้มีกี่สาขาคะที่จะต้องมาประเมินรับรองความรู้ความสามารถค่ะ
ปัจจุบันนี้ที่ประกาศลงราชกิจจานุเบกษานะครับมีหนึ่งสาขานะครับซึ่งใกล้จะห้าปีแล้วนะครับก็คือย้อนหลังไปเมื่อประมาณเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับตอนนั้นประกาศใช้ในสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารนะฮะสาขาเดียวนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับจะเริ่มประกาศเพิ่มอีกนะครับอีกสี่อ่าอีกสามสาขานะครับก็คือสาขาช่างเครื่องปรับอากาศในบ้านและการพาณิชย์ขนาดเล็กนะครับสาขาช่างเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือนะครับสาขาช่างเชื่อมทิกสาขาช่างเชื่อมแม็กนะครับซึ่งตอนระหว่างนี้นะครับระหว่างดำเนินการที่จะรอประกาศนี้ก็มีการส่งเสริมให้สถานประกอบการพนักงานเข้ามาขอรับประเมินความรู้ความสามารถได้แล้วครับ
ทีนี้จะย้อนกลับมาถามเรื่องช่างไฟฟ้านะคะว่า ขอบเขตของช่างไฟฟ้าที่จะต้องมายื่นขอประเมินรับรองความรู้ความสามารถนี้ขนาดไหนบ้างคะ
อ๋อ ก็คือผู้ที่ปฏิบัติงานนะครับเกี่ยวกับทางด้านเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับตรวจสอบอุปกรณ์ตรวจเช็คอุปกรณ์นะครับลักษณะอย่างเช่นเปลี่ยนสายไฟนะครับเปลี่ยนปลั๊กนะครับสวิตช์นะครับแล้วก็เบรกเกอร์นะครับ ลักษณะทำนองนี้ครับผม
ค่ะ แล้วใครบ้างที่จะได้รับประโยชน์จากการประเมินคะ
อันที่หนึ่งนะครับก็คือนายจ้างนะครับซึ่งก็จะได้รับความเชื่อถือจากลูกค้าหรือผู้ใช้บริการนะครับเนื่องจากนะครับ ช่างเนี้ยนะครับไปรับงานแล้วก็ได้งานที่มาตรฐานนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ อันที่สองตัวช่างเองนะครับก็คือจะได้มีความรู้มีความสามารถมีทักษะ ในการทำงานให้เกิดความปลอดภัยก็คือความปลอดภัยในอันดับแรกเลยนะครับความถูกต้องนะครับตรงนี้นะฮะและอย่างที่สามก็คือ สาธารณะก็คือประชาชนทั่วไปนะครับ หรือสถานที่ที่เป็นสาธารณะ นะครับตรงนี้นะครับก็จะได้รับสินค้านะครับหรือการบริการจากช่างตรงนี้นะครับซึ่งจะก่อให้เกิดความปลอดภัยและเป็นที่น่าเชื่อถือครับ
ค่ะต่อไปก็จะเรียนถามท่านผอ.นะคะว่าหลักฐานที่ใช้ในการประเมินรับรองความรู้ความสามารถมีอะไรบ้าง แล้วก็เกณฑ์ในการประเมินรับรองความรู้ความสามารถหนึ่งร้อยคะแนนเต็มนี้ได้มาจาก คะแนนส่วนไหนบ้าง
หลักเกณฑ์หรือหลักฐานนะครับอันที่หนึ่งนะครับก็คือผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานสาขาช่างไฟฟ้าในอาคารระดับหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ตั้งเกณฑ์ไว้ว่านะครับผู้ใดที่ผ่านแล้วนะครับคะแนนจะได้ห้าสิบคะแนนครับนะครับ อันที่สองก็คือคะแนนประสบการณ์นะครับอาจจะเป็นทางด้านการศึกษานะครับ ออย่างเช่นทุกวันนี้นะฮะก็คือวุฒิการศึกษาปวส สาขาช่างไฟฟ้าโดยตรงนะครับยกตัวอย่างนะฮะก็จะเป็นยี่สิบห้าคะแนนเต็ม นะครับยี่สิบห้าคะแนนเต็มหรือถ้าเป็นปวช นะครับก็จะเป็นยี่สิบคะแนนนะฮะแต่ต้องตรงสาขานะครับนะฮะส่วนสาขาอื่นๆนะครับก็ต้องอเทียบตามกับที่ที่กำหนดไว้นะครับผม อ่ะอันนี้แล้วต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นการเข้าประเมินความรู้ความสามารถก็จะเป็นการสัมภาษณ์นะครับก็คือสัมภาษณ์ ว่าเกณฑ์ทัศนคติเป็นยังไงนะครับทัศนคติเป็นยังไงนะครับยี่สิบห้าคะแนนรวมทั้งสิ้นแล้วก็คือหนึ่งร้อยคะแนนนะครับแล้วผู้ผ่านการประเมินนี้จะต้องได้คะแนนนะครับไม่ต่ำกว่าแปดสิบห้าคะแนนนะครับ
ค่ะท่านผอ.คะ อาจจะ มีผู้ชมทางบ้านสงสัยว่า ไอ้ การสัมภาษณ์นี่เกณฑ์การให้คะแนนอย่างเช่นการทำงานเจตนคติ นี่พอพอบอกเป็นไกด์ไลน์ได้ไหมคะว่าเราต้องเตรียมเตรียมตัวมาอย่างไงว่าจะตอบคำถามให้ได้คะแนนอย่างอย่างน้อย อยาก ยี่สิบห้าคะแนนนี้ค่ะ
คำถามก็จะมีอยู่สี่คำถามนะครับ คำถามที่หนึ่งก็จะเป็นลักษณะของความปลอดภัยในการทำงานนะครับตรงนี้ก็เกี่ยวกับงานที่ ที่ที่ที่ช่างที่เขามาประเมินนะครับ ก็ก็จะตอบในในลักษณะของงานที่ทำนะครับ ยกเช่นความปลอดภัยนะครับอันที่สองนะครับก็จะเป็นคะแนนเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่การปฏิบัติงาน นะครับว่าสถานที่ที่เราปฏิบัติงานนี้เป็นลักษณะอย่างไรนะครับมีความปลอดภัยไหมนะครับการใช้เครื่องไม้เครื่องมือเป็นยังไงนะครับคำตอบที่ส่วนข้อที่สามเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของนะครับการ การทำงานเป็นทีม นะครับกับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานกับของ หัวหน้านะครับลักษณะของหัวหน้าการติดต่องานนะครับการติดต่องานกับลูกน้องนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับก็จะเป็นลักษณะให้ ตอบเรื่องเกี่ยวกับ ปัญหาการแก้ปัญหานะฮะอย่างเช่นสายไฟเส้นนี้นะครับ ถ้าเราต่อเพิ่มเติมเนี่ยเข้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้า นะครับอย่างเช่นเครื่องปรับอากาศเนี่ยถ้าเราจะต่อเพิ่มเติมเนี่ย เราจะต้องใช้มาตรฐานสายไฟอย่างไรนะครับ
ซึ่งถ้าได้ฟังท่านผอ.พรพจน์ พูดให้ฟังแล้วก็ ไม่ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ยากนะคะเพราะว่าเป็นงานที่เราปฏิบัติอยู่ทุกวันทีนี้หลักฐานที่ใช้ในการสมัครมีอะไรบ้างแล้วก็มีค่าธรรมเนียมในการ มาสมัครยื่นประเมินรับรองความรู้ความสามารถไหมคะ
หลักฐานที่ใช้ในการสมัครนะครับก็คือจะต้องมายื่นนะครับ แบบคอรสิบนะครับก็คือหนังสือขอขอหนังสือรับรองความรู้ความสามารถนะครับที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับหรือสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับทั่วประเทศนะครับ อันที่สองคือรูปถ่ายขนาดหนึ่งนิ้วจำนวนสามรูปนะครับถ่ายไม่เกินหกเดือน สามสำเนาบัตรประชาชนนะครับ สี่ก็คือเอกสาร หนังสือรับรองความหนังสือรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับวุฒิการศึกษา ไปประสบการณ์ในการทำงานครับผม ส่วนถ้าท่านใดที่ผ่านการอบรมทางสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารก็เอามาด้วยนะครับค่าธรรมเนียมนะครับในการจะยื่นประเมินความรู้ความสามารถนะครับ หนึ่งพัน บาท ซึ่งหนังสือรับรองความรู้ความสามารถนี้มีอายุห้าปีนะครับเท่ากับปีละประมาณสองร้อยบาทครับ
ที่อยากเรียนถามท่านผอ.พรพจน์ว่าถ้าหนังสือรับรองประเมินความรู้ความสามารถเราหมดอายุแล้วเราต้องทำยังไงคะ
สำหรับท่านที่หมดอายุนะครับก็คือ ตอนนี้ก็ใกล้จะครบนะฮะครั้งครั้งที่เริ่มนี้ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับท่านที่หนังสือรับรองความรู้ความสามารถหมดอายุนะครับก็สามารถมายื่นได้กับนะครับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศนะครับโดยนำบัตร นะฮะ คอรสิบสามนะครับบัตรประจำตัวคอรสิบสามเกี่ยวกับการรับรองความรู้ความสามารถนะครับมายื่นพร้อมกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมอีก หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็รอรับการสัมภาษณ์นะครับ
อ๋อต้องสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้สมมุติว่าเราผ่านการประเมินรับรองความรู้ความสามารถจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานหกขอนแก่นที่เมื่อหมดอายุเราจำเป็นไหมที่ต้องมาต่อที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานหกขอนแก่นค่ะ
ปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า เราอยู่ที่ระยองเนาะสมมตินะอยู่ที่ระยองและต้องการหนังสือรับรองความรู้ความสามารถเราเนี่ยนะครับหมดอายุแล้วนะครับ เราจะมาต่อที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานหกขอนแก่นปัจจุบันนี้นะครับการลิงก์ข้อมูลในใน Data Center นะครับยังยังยังไม่สามารถลิงก์หลักฐานได้นะครับแต่สามารถทำได้ก็คือนำหลักฐานนะครับยื่นเหมือนกับยื่นใหม่นะฮะเหมือนกับยื่นใหม่เลยนะครับแล้วเลขนะครับเลขก็จะเป็นเลขเลขประจำตัวของขอนแก่นนะครับผม
โอเคค่ะท่านผอ.พรพจน์มีอะไรจะฝากถึงช่างไฟฟ้าที่ยังไม่ได้เข้ามายื่น ประเมินรับรองความรู้ความสามารถไหมคะ
ก็ ขอให้ทุกท่านนะฮะพี่น้องชาวช่างไฟฟ้าภายในอาคารทุกท่านนะครับ ที่ยังไม่มายื่นหนังสือเพื่อขอหนังสือรับรองความรู้ความสามารถนะฮะปัจจุบันนี้นะครับหน่วยงานหลายๆหน่วยทางภาครัฐและเอกชนนะครับต้องการหลักฐานนี้นะครับในการทำงานของท่านนะครับถ้าเกิดว่าท่านไม่มีนะครับท่านก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ นะครับซึ่งก็จะเป็นรายได้เกี่ยวกับครอบครัวของท่านนะครับและอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือนะครับถ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ นะครับไปตรวจ ไปตรวจเยี่ยมนะครับแล้วท่านไม่มีนะครับหนังสือรับรองความรู้ความสามารถหรือว่าหมดอายุไปแล้วนะครับท่านก็จะต้องโดนโทษระวางโทษปรับนะครับ สำหรับช่างเนี่ยนะฮะ คนละหนึ่งห้าไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับส่วนนายจ้างนะครับหรือผู้ว่าจ้างนะครับก็จะโดนปรับไม่เกินนะครับ สามหมื่น บาทครับผม
ถ้าผู้ที่ไม่ผ่าน ต้องได้เสียค่าปรับด้วย ฉะนั้นก็ฝาก พี่น้องชาวช่างไฟฟ้านะคะ ที่ยังไม่ผ่านการประเมินรับรองความรู้ความสามารถให้เข้ามา สมัครมายื่นใบสมัครที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานหกขอนแก่นได้นะคะ พวกเรายินดีให้บริการท่าน ในวันเวลาราชการค่ะ ก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผอ.พรพจน์คงสงเป็นอย่างมากนะคะ ที่มาให้ความรู้เรื่องการประเมินรับรองความรู้ความสามารถวันนี้เน้นเรื่องของช่างไฟฟ้าก่อนนะคะ ในโอกาสต่อๆไปก็คงจะได้มาคุยกับท่านผอ.พรพจน์อีกครั้งหนึ่งในสาขาช่างอื่นๆที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ววันนี้ขอบคุณค่ะ